สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำ Festival Playlist Autumn Storm Season ครับผม นี่ถือว่าเป็นซีซั่นที่ สอง ของซีรีส์ สี่ แล้วนั่นเองครับผมสำหรับในส่วนของซีซั่นนี้นะครับมีรถใหม่มาครับผมเป็น Wuling Sunshine นะครับผมและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าวิธีทำ quest ในแต่ละอันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอันแรกกันเลยครับผม เริ่มต้นด้วยอันแรกนะครับผมอันนี้เป็น chapter หนึ่งของ Weekly Challenge นะครับให้เพื่อนๆขับรถอเมริกันหรือรถเยอรมันที่ผลิตก่อนปี สองพันสิบ นะครับผม chapter ต่อไปนะครับผมจะเป็น chapter ที่จะให้เราชนะสนาม Cross Country Circuit ทั้งหมด หนึ่ง รอบครับผม ในรอบนี้นะครับผมจะใช้เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที หนึ่ง Stellaressen Version ครับผม อันนี้ให้เพื่อนๆเล่นสนาม Cross Country Circuit อันไหนก็ได้นะครับผม เล่นให้ครบ หนึ่ง รอบนะครับผม พอครบ หนึ่ง รอบครับผมจะผ่าน chapter สองครับ เดี๋ยวเราไปดู chapter สามกันเลยครับผม อันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผม chapter ที่ สาม ครับ อันนี้ให้เพื่อนๆไปทำ Trailblazer อันไหนก็ได้นะครับผมให้ได้ทั้งหมด สาม ดาวนะครับ อันนี้ผมมา Trailblazer ตรงบริเวณทางไฮเวย์ครับ อันนี้ผมวิ่งได้ ยี่สิบ วินะครับผม อันนี้ปกติมัน สิบห้า วินะครับผมถึงจะได้ สาม ดาวนะครับผม อันนี้ผมวิ่งได้ ยี่สิบ วินะครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดู chapter ที่ สี่ กันเลยครับผม chapter ที่ สี่ นะครับผม อันนี้ให้เราทำ skill Crash Landing Combo ครับผม ให้เราทำการทำ skill Air บวกกับ Wake Edge พร้อมกันครับผมถึงจะได้ skill Crash Landing Combo นะครับ อันนี้ง่ายๆมากครับ ให้มาตรงทะเลทรายนะครับผม ให้ทำ skill Air บวก Wake Edge นะครับผม จะเป็นแบบตามในรูปประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ อันนี้ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ให้ครบ ห้ารอบนะครับผม นี่ครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับผม ผ่านเรียบร้อยครับผมสำหรับ Weekly Challenge จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปกันเลยครับผม quest ต่อมานะครับผมเป็น quest Collectible ครับผม Two Wheel Challenger ครับ อันนี้ให้เราทำการชนจักรยานทั้งหมด สิบ คันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าอยู่ที่ไหนนะฮะ อันนี้ อันนี้นะครับผมให้เพื่อนๆมาตรงสวนสาธารณะที่มีรูปสนาม Cross Country Circuit อยู่ตรงนี้ครับ นี่เลยครับผมจะเป็นตรงนี้นะครับผม นี่ให้เพื่อนๆ warp มาตรงนี้นะครับผม นี่เลยครับผมมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ให้เพื่อนๆชนยาวๆมาเลยครับผมสองเซตตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest ชนจักรยานนะครับผม ถ้าใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปกันเลยครับผม quest ต่อมานะครับผมเป็น quest ถ่ายรูปครับผมด้วยการใช้รถ Ferrari แปดหนึ่งสอง Super Fast Racing ครับผม ถ่ายรูปในสนาม Horizon Mexico Circuit นะครับผม นี่เลยครับผม อันนี้ให้เพื่อนๆมาตรงนี้เลยครับผมที่มีรูปสนามอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้เราเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับผมแล้วเราถ่ายไปเลยครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมผ่านเรียบร้อยครับสำหรับ quest ถ่ายรูปจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันต่อมาครับผมเป็น The Trial ครับผมเป็น Road Racing Class บี เจ็ดร้อย นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรถให้ดูนะครับว่ารถคันไหนที่เราจะต้องใช้ใน The Trial อันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะครับ นี่เลยครับผมมี Chevrolet Corvette ซี อาร์ วัน นะครับ มี Ferrari สามหกห้า จี ที บี Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งเก้าเก้าสอง ครับ Jaguar เอ็กซ์ อี เอส Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo สามจุดสาม ครับ Renault Megane อาร์ เอส ครับผม อันนี้ผมเลือกที่จะใช้เป็น Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ อาร์ นะครับผมตัว หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับผม อันนี้แข่งเป็นแบบทีมนะครับผมให้สกอร์นำ เอ ไอ นะครับผม อันนี้แข่งเป็นแบบ Best of สาม นะครับผม ถึง สองศูนย์ ก่อนชนะนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ผมเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เราจะได้เป็นรถ Caterham Superlight อาร์ ห้าร้อย ครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ The Trial เดี๋ยวเราจะไปดูอันต่อไปเป็น Seasonal Playground Game นะครับผม Seasonal Playground Game นะครับผม อันนี้เป็น Dirt Racing Class บี เจ็ดร้อย นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรถให้ดูนะครับผมว่ามีรถอะไรที่เราจะต้องใช้ใน Seasonal Playground Game อันนี้บ้างนะครับ นี่เลยครับผมมี Audi Sport Quattro ครับ มี Ford Escort อาร์ เอส หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ครับ มี Maserati ครับผม มี Mini John Cooper Works ครับผม มี Renault Megane อาร์ ยี่สิบหก อาร์ ครับ ตามด้วย Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ ปี สองพันสี่ ครับ ในส่วนของ Event Playground Game อันนี้นะครับผมมีซอมบี้ไล่จับนะครับผมมีชิงมงกุฎและชิงธงนะครับผม อันนี้เล่นแบบ Best of สาม เหมือนเดิมนะครับผมถึง สองศูนย์ ชนะนะครับผม เมื่อก่อนจะเป็น Best of ห้า นะครับผมถึง สามศูนย์ ชนะ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนเป็น Best of สาม นะครับผม ถือว่าทำให้เราทำ quest เสร็จได้เร็วขึ้นนะครับผม นี่อันนี้เล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องออกนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้เราจะได้เป็น บี เอ็ม เอ็ม สอง Coupe ปี สองพันสิบหก มาครับผม เดี๋ยวอันต่อไปจะเป็น Seasonal Championship ทั้งหมด สาม อันนะครับผม Season Progress นะครับผม อันนี้เราทำมาได้ ยี่สิบห้า point นะครับผม อันนี้เราจะได้เป็นรถตู้ Wuling Sunshine จากประเทศจีนนะครับผม นี่ครับผมรับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู Seasonal Championship กันต่อเลยครับผม Seasonal Championship อันแรกนะครับผมเป็น Event Street Race ครับผม เป็นรถคาร์บี เจ็ดร้อย นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรถให้ดูนะครับผมว่ามีรถอะไรที่เราจะต้องใช้ใน Event Street Race อันนี้บ้างนะครับผม นี่นะครับผมมี บี เอ็ม เอ็ม สาม ปี สองพันห้า นะครับ มี Ford Focus อาร์ เอส ปี สองพันเก้า มี Jaguar เอ็กซ์ อี เอส ปี สองพันสิบห้า นะครับ มี Lamborghini Miura พี สี่ร้อย ครับผม มี Nissan Skyline อาร์ สามสิบสอง ครับผม มี Renault Megane อาร์ ยี่สิบหก อาร์ นะครับผม ในรอบนี้นะครับผม อันนี้ผมใช้เป็น Nissan Skyline อาร์ สามสิบสอง นะครับผม อันนี้แข่งทั้งหมด สาม อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับผม เป็นแข่งเก็บคะแนนนะครับผม นี่อันนี้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ทั้งหมด สาม อีเวนต์นะครับผม นี่ครับผมผ่านเรียบร้อยแล้วครับผม ได้เป็น Honda Civic Type R ปี สองพันสิบแปด มาครับผม เดี๋ยวเราไปดู Seasonal Championship อันที่ สอง กันเลยครับผม Seasonal Championship อันที่ สอง นะครับผมเป็น Dirt Racing Class บี เจ็ดร้อย นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรถให้ดูตามนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมมีรถ Audi มี Ford มี Maserati มี Mini Cooper ครับ มี Renault มี Subaru เหมือน Seasonal Playground Game เลยนะครับผม อันนี้ผมใช้เป็น Subaru เหมือน Seasonal Playground Game เลยนะครับผม เป็นตัว Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ปี สองพันสี่ นะครับผม อันนี้แข่งเก็บคะแนนเหมือนเดิมนะครับผม เล่นทั้งหมด สาม อีเวนต์นะครับผม อันนี้ผ่านเรียบร้อยครับผม ได้เป็นรถ Peugeot สองศูนย์เจ็ด Super สองพัน มาครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดู Seasonal Championship อันสุดท้ายกันเลยครับผม ซีรีส์ Progress นะครับ อันนี้เราทำมาได้ถึง หนึ่งร้อย point นะครับผม อันนี้เราจะได้เป็นรถ Saleen เอส เซเว่น นะครับผม ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไป gift drop ให้คนอื่นนะครับผม Seasonal Championship อันสุดท้ายนะครับผมเป็นแข่ง Cross Country ครับผมใช้รถคาร์บีเจ็ดร้อยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรถให้ดูนะครับผมสำหรับอีเวนต์ Cross Country อันนี้นะครับ นี่นะครับผมมี Ford Ranger ที หก Rally Raid ครับผม มี Land Rover Velar First Edition ครับผม มี Maserati ครับ มี Mitsubishi Evo สิบ ครับผม มี Porsche Macan Turbo ครับผม มี Renault Megane อาร์ ยี่สิบหก อาร์ นะครับผม อันนี้ผมใช้เป็น Land Rover Velar First Edition นะครับผม อันนี้แข่งแบบเก็บคะแนนทั้งหมด สาม อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็น Seasonal Championship อันสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ครับผมผ่านเรียบร้อยครับผม อันนี้ได้เป็น Lamborghini Urus ปี สองพันสิบเก้า มาครับผม ผ่านเรียบร้อยครับผมสำหรับ Seasonal Championship ทั้งหมด สาม อันนะครับผม Season Progress นะครับ อันนี้เราทำมาได้ถึง สี่สิบ point นะครับผม เราจะได้เป็นรถ Rimac Concept ทู ครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผม quest อันนี้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำนอกรอบนะครับผม อันนี้คือให้เราทำ skill Clean Start ทั้งหมด ห้า ครั้งใน Horizon Open นะครับผม อันนี้คือเราสตาร์ทมาโดยที่เราไม่ชนอะไรเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบนะครับผม อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำนอกรอบเหมือนกันนะครับผม เป็น Horizon Arcade นะครับผม เล่นมินิเกมทั้งหมด สาม มินิเกมนะครับ เพื่อเก็บ Forzathon Point นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูรถที่มากับ Car Pass ในวันนี้กันบ้างครับ ว่าเป็นรถอะไรนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็น Mazda 323 GT-R นะครับผม รถที่มากับ Car Pass นะครับผม นี่เลยครับผม เป็นรถที่มากับ Car Pass คันใหม่นะครับผม เป็น Mazda นะครับผม ใครที่มี Car Pass อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผม คันนี้นะฮะเขาแจกฟรีนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำ Festival Playlist นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม